หนังคริสต์มาสที่คุณไม่ควรพลาด สวัสดีครับทุกคน เข้าสู่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสกันอีกครั้ง ปีนี้ทุกคนมีแผนจะทำอะไรในวันหยุดยาวกันบ้างครับ ถ้ายังไม่มี วันนี้เราขอพามาเปิดลิสต์หนังคริสต์มาสที่ดีที่สุด สิบ เรื่อง ที่เหมาะกับการดูพร้อมครอบครัวหรือคนที่คุณรักในวันพักผ่อนแสนพิเศษ จะมีเรื่องไหนบ้าง ไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่เรื่องแรกครับ Dad Christmas หนังแอนิเมชันอบอุ่นหัวใจที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย เรื่องนี้เล่าถึงความรักความสัมพันธ์ในครอบครัว และการให้อภัยในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ใครชอบบรรยากาศที่ทั้งอบอุ่น และสนุกสนานห้ามพลาดเรื่องนี้เลยครับ เรื่องต่อไปคือ Red One หนังแอคชั่นคอมเมดี้ฟอร์มยักษ์ที่นำแสดงโดยเดเวนจอห์นสันและคริสอีแวน เรื่องราวการผจญภัยสุดมันของซานต้าที่ต้องปฏิบัติภารกิจสำคัญเพื่อกอบกู้คริสต์มาส หนังเรื่องนี้รับรองเลยว่าดูได้ทั้งครอบครัว และสนุกจนคุณต้องหัวเราะออกมาดังๆแน่นอนครับ ถ้าชอบความน่ารักสดใส ขอแนะนำ An Almost Christmas Story เรื่องราวของนกฮูกน้อยที่บังเอิญติดอยู่ในต้นคริสต์มาส มาพร้อมการเดินทางสุดมหัศจรรย์ ที่จะทำให้คุณประทับใจจนต้องดูซ้ำครับ มาถึงเรื่องที่สี่ครับ Merry Christmas ภาพยนตร์แนวรักระทึกขวัญจากอินเดียที่ทั้งแปลกใหม่และตื่นเต้น เรื่องราวของคนแปลกหน้าสองคนที่ต้องเผชิญเหตุการณ์ไม่คาดฝันในคืนคริสต์มาส ใครชอบหนังที่เต็มไปด้วยความลึกลับและโรแมนติก ต้องลองดูครับ ต่อด้วยหนังคลาสสิกที่ไม่มีวันเก่า The Christmas Chronicles เรื่องราวของเด็กสองคนที่ร่วมมือกับซานต้าช่วยกอบกู้เทศกาลคริสต์มาสจากความวุ่นวาย และยังมี The Polar Express การเดินทางสุดพิเศษด้วยรถไฟสายคริสต์มาสที่ทั้งตื่นเต้นและอบอุ่นหัวใจ อีกเรื่องที่พลาดไม่ได้ครับ Home Alone หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ หนังที่คริสต์มาสจะไม่สมบูรณ์ถ้าไม่มีเรื่องนี้ เรื่องราวของเด็กชายที่ต้องปกป้องบ้านจากโจรในช่วงคริสต์มาส ทั้งสนุกและมีความหมายไปพร้อมๆกันครับ ใครที่ชอบหนังที่มีบทเรียนชีวิตแนะนำเลยครับ A Christmas Carol สองพันเก้า แอนิเมชันที่สร้างจากนิยายคลาสสิกของชาลส์ ดิกเคนส์ เรื่องราวของชายชราที่ได้เรียนรู้คุณค่าของความเมตตาในคืนคริสต์มาส อีกเรื่องที่อยากแนะนำครับ เอลฟ์ สองพันสาม หนังคอมเมดี้สุดน่ารักของเอลฟ์ที่เติบโตในขั้วโลกเหนือแต่กลับพบว่าเขาไม่ใช่เอลฟ์จริงๆ การเดินทางสู่โลกมนุษย์เพื่อตามหาครอบครัวและค้นหาตัวเองในช่วงคริสต์มาส รับรองว่าดูแล้วอบอุ่นหัวใจแน่นอนครับ ปิดท้ายด้วยหนังรักโรแมนติกในดวงใจครับ Love Actually สองพันสาม ที่บอกเล่าเรื่องราวความรักหลากหลายรูปแบบในช่วงคริสต์มาส ดูแล้วอบอุ่นหัวใจ และเหมาะกับการดูคู่กับคนที่คุณรักมากครับ จบแล้วนะครับสำหรับ สิบ หนังคริสต์มาสที่เราแนะนำ หวังว่าจะช่วยเติมเต็มความสุขในช่วงเทศกาลนี้ให้กับทุกคนครับ ถ้าชอบเรื่องไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ